ปาดครับ สวยๆใส่โลได้อยู่หรอวะเด็ อู้หลังนี้ก็อยู่นะครับปลาช่อน โอ้ โหบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เลี้ยงหลังอีกแล้วโอ้ช่อนใหญ่อีกแล้วครับผมดูละ
เนี่ยสู้
จับ
ตาย
เห็นแต่หัวตายอีกแล้ว
อ้าปากกิ้วปืออยู่นี่ใส่นี่
ไป มีแต่ใส่ซ้ำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ดึงแล้วหลุดสะบัดเบ็ดสะบัดเห็นบ่
แมนแมนขั้นเบ็ดขั้นเปียกเลยตัวเนี่ย
คันเปียกเปียก
<laughs> หัวต้นเนี่ยน่ะ เขียนคว้าอยู่เนี่ย เป็นยัง บ่เห็นเบ็ด จะว่า เบ็ดถอนติเด้อ โอ้ใส่ปนนะครับ โอ้ย ช่อนใส่ปน โอ้ยตายนะครับเพิ่งตายไม่ไหมตัวเนี่ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับผม คลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับพ่อใหญ่แป้นนะครับผม
ครับ
ไทบ้านหนองเรือนะครับผม กับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดปลานะครับผมเบ็ดคันนะฮะช่วงนี้น้ำท่วมน้ำขึ้นหลายนะครับท่วมพักท่วมแน่เนาะ ฝนก็ตกนะครับช่วงนี้ พอดีได้เหยื่อมานะครับผมคลิปนี้เขาก็จะมามาใส่เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม
เจ็ดเจ็ด
บักหลายเลยครับพี่น้อง ไต่มาเมื่อคืนฝนตกนะครับ แตกสวดๆอยู่ครับผมพูดอ่ะ ไม่ สุดยอดเลยครับ คลิปนี้ก็นี่นะครับหมายเขา ที่มาใส่วันนี้เนาะ
น้ำมันขึ้น ต้นคูนี่ น้ำมันขึ้นมาขึ้นมา
น้ำ
ท่วม
ขึ้นมาแต่พุ่นอ่ะทั้งล่างแม่นวะ พุ่นครับทั้งกระเทียดมันอยู่ฝั่งพุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นประตูน้ำนะครับ ตรงนี้นี่ครับเขาก็จะเริ่มใส่แต่นี่นะฮะ
โอ้
ตั้งแต่ถึงเนี่ย
ยพูดนะมันบ่ขึ้นไป
พุ่นอ่ะปลาบ้อนบวกๆอยู่แต่เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ไปครับพี่น้อง
ลุยคำก่อน
ไปเบิ่งกันนะครับคลิปนี้เหยื่อเขียดล้วนๆนะครับผมเป็นเหยื่อร้อยนะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อร้อยนะฮะคลิปนี้ เอาไปใส่สองฝั่งนี่ครับคู่กันแท้ยาวลงไปปูนทั้ง ทั้งกระเทียดทั้งปุ่นเนาะ ไม่ปลาอย่างมาบ่อนอยู่เนี่ย นี่
ปลามันน้ำไหลน่ะ
โอ้น้ำไหล บ่อนนี่ ปลาแตกสวดๆอยู่ครับ ปลาหน่อยอู้บ่อนอยู่ในไหน้าไหม นะครับก็ประเดิมหลังแรกนะครับขอปลาก่อนขอเจ้าที่เพิ่น
โอ้ยาก เจ้าที่เจ้าทาง
ครับจมมนต์พระสังยักหน่อยหนึ่งนะครับผม
มีปลา มาเกาะมาเกี่ยวใจมันหลุดไหลถือกัน
อันนี้ก็ติดถนนหนทางเนี่ยจักหน่อยนะครับติดถนนดำรถก็จะสัญจรไปมา
มาแน่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อแล้ว
ผู้ใดเนาะบัด
ใส่ยากเป็นอย่างนี้เมียเขียน
ไว้ส่วนสีใส่ได้แต่ละหลังเนาะ
เมียขี้เดียนก็สั่งกุฏิว่าเปล่ามาดิ
ธรรมดาละเหยื่อลอย เขียดล้วนนะครับ รอบนี้เหยื่อลอย ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดติดตามนะครับช่องไทบ้านหนองเรือนะครับผม ก็ มาลุ้นปลาช่อนใหญ่ไปพร้อมกันนะครับผมคลิปนี้ โอ้โหครับพี่น้อง
อู้หู
ย่างกลับนะครับเนี่ย ไอช่อน
มันก็โมนี่แล้วดิ
โอ้ปลาคอหน่อยนะครับ
เนี่ย
ใส่ปน
ขาย
โอ้ยแต้มแรกนะครับผม ช่อนใส่ปน อีซ้ำนี่ตัวสวบ อันบ่อนบุบะบุบะดีๆ
โอ้ตัวปลา
โอ้เลี้ยงหลังมาอีกนะครับพี่น้อง ตัวปลาแมวเว้ย
อ่ะ
ใส่ปนใส่ปน สองตัวแล้วครับย่างกลับก็ถือแล้ว
ตัวปลา
โอ้ยังบดท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่ครับพี่น้อง คนหน่อยมันตีเขียดตายเบิดว่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนฝนตกคักตกแน่นะครับช่วงนี้ฝนเล็ง ตกแรงนะครับ บ่ได้ออกมายามเนาะ มายามตอนเช้าที่เดียวนะครับผม เหยื่อก็เหลือหลายนะครับ กะว่าจะมาเสียบต่อเลย นี่เราเสียบเหยื่อไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปยามอีกที่ตอนเที่ยงนะครับผม หลังนี่ จุ่มน้ำเลยครับ
ไม่อยู่
โอ้หลุดเบิดเลย
บ่
เก็บไว้ให้เอานะครับ ตะเวนกำลังขึ้นนะครับตอนนี้ เมื่อคืนฝนตกคักตกแน่ นี่ครับพี่น้องหลังอีกเกี่ยวเลยครับ
ตัวปลา
ฮะ อยู่บ่
เออบ่อยู่เด้อบ่คืนบ่มาจ้ะ
บ่ได้มายางไว้ รุ่นยากอยู่ดิเมื่อคืนน่ะ
แต่
ฝนตกเนาะ โอ้หลุดนะครับผม
ตั้งหน่อยติดหลังหน่อยเข้าไปละ
เปลี่ยนเหยื่อไว้อีกนะครับ
ดอนเบิดอย่างแม่
ก็ยังว่า <laughs> สิบ่ได้เปลี่ยนสุหลังเลยติ เอ้ครับหลังนี้ เกี่ยวอีกนะครับ อยู่บ่เนี่ย
เออบ่อยู่ดอกแบบ
ฮะ โอ้หลุดเบิดเลย
มันดวงเบ็ดนะ
ดวงเบ็ดมันหน่อย
ให้เงียปูตอนเงียปู
สอนปูมาใส่ตัว
ตอนน้ำแท้นะตลอด เสียดาย โอ
เออพี่น้อง
้ ก็ดันเดตัวปลาหัวทูรูบอกไงเลย
เส เส
นี่ นี่
เปิดเบื้องนี่ โอ้นี่ เห็นอยู่อยู่อยู่ครับหลังนี่
อยู่ไอ้นี่แมว ดึงมา
ปาดเกี่ยวคักเกี่ยวแนว กิน บางนี่หรือเปล่า ช่วงดึกๆอ่ะแม่นปะ
โอ้ใส่โลแบง
อะ
ใส่โล
จับจับตัวขึ้นมาก่อน โอ้ เงาเงาครับป่า ไม่ครับพี่น้อง บักไก่นะครับ อู้ไอโชว์ก่อน
โอ้ยัง
ปาดครับ
สวยสวย
ใส่โลได้อยู่หรอวะเด็
โอ้เห็นมันเนี่ยปูยังเว้นนี่หกย่างดีเลย
นี่ครับ ผลงานเหยื่อร้อยครับรุ่นปลาช่อนใหญ่อย่างเดียว คันเขียดบ่พอเขาก็ เอาอ่อน เหยื่อปูมาเสียบไว้ก็ได้ยามเที่ยง ยามมื้อแลงมารุ่นอีกเที่ยหนึ่ง
อืม กูว่าแล้วอ่ะ มันต้องเอาอันนั้นมา
ฮะ
เอาอย่างนี้เขียดขาขาหักว่ะ ไปเอาถุงเกี๊ยวมา ทับเขียดตายวัดถึงตัว
แต้มหนึ่งเช้านี้ เอาน้ำให้ให้ถึงมันมันขึ้นล้นออก
หน้าฝนมันไหลลงมาก็หล่นตัว
เห็นปะ โอ้หลังนี้ก็อยู่นะครับปลาช่อน โอ้ตายนะครับพี่น้องสงสัยถือแต่ ช่วงเมื่อคืนนะครับช่วงหัวค่ำ บ่ได้มายามนะครับปลาตายเลย ปลาตาย
เป็นน้อยๆ เนาะ สองแล้วเว้ย
แต้มสองครับ โอ้หลังนี้ครับ เลี้ยงหลังมาเลยครับ
เห็นขาวๆว่าปลาตาย
ใส่
อันนี้เป็นสัตว์ นี่ เดี๋ยวไปคุ้มกินคุ้มมุ้งเลย
ยังวะ ปลาตายเหรอวะ
แม่นี่ดี
แม่นบ่ เลี้ยงหลังมาครับ
โอ้ใส่โลกันนี่ตาย
ฮะ
ตายว่ะ
โอ้ โหบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อันตายนะครับ
โอ้โห ว่าแล้วบ่มาอยาก
โอ้ขันบ่ได้มายามมันสั้นเอาหลุดใจ ตกเป้บัดนี้ เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้เบ็ดใหญ่ว่ะ
โอ้
ดีนะตายแต่ว่าตายว่าอยู่เลย
ตัวใหญ่ครับได้หันตายวะ โอ้บ่ได้มายามเนาะ เสียดายปลาบ่สดนะครับ สองตัวเหรอ ที่ว่าปลามันบ่สด โอ้เลี้ยงหลังมาอีกแล้วครับพี่น้อง ถือเลี้ยงหลังเลย จากบ้านน่ะ ขันว่ายามนี่ได้รุ่นนี้เนี่ย
แม่นอยู่คือ
อยู่ให้บ่เนี่ย
เกี่ยวที่จะปลาไหลวะ
ฮะปลาไหลสิกินอยู่บ่เหยื่อเขียด
กินเบิดที่เกี่ยวอัน
อยู่บ่ ไม่หลุด
นี่คนใหญ่กี่เดือนมาเสียบก็ได้ตัว ไม่อยู่แล้ว
โอ้ หลุดนะครับหลังนี้ มันถือเลี้ยงหลังเลยนั่นบ่อยู่นะครับหลังนี้
ปลาขึ้นมาเอานี่
ไม่งั้น น้ำมันขึ้นหลายนะครับพี่น้อง หลังนี้ก็หัวจุ่มน้ำอีกนะครับพี่น้องเลี้ยงหลังมาอีกแล้ว ปลากินดีตัว
เนี่ยก็เยอะเลยเนี่ยปูอ่ะอยู่อยู่ดอก หัวเปียกๆว่ะ
โอ้ว่ะ ปลากินดีนะครับ อยู่บ่มันคือดึงเขาตะฟังกัน บ่อยู่เด่น
อยู่
โอ้ เลี้ยงหลังอีกนะครับ แต่หันบ่อยู่
ตอนนี้ปูหาวิ่งมาเตียง
หามาเสียบตัว นี่เสียบเสียบไปก่อน เปลี่ยนเหยื่อไว้คือเก่านะครับ เบื้องหลังต่อไปครับ อู้หลังนี่ก็มีอาการนี่นะครับเนี่ย เลี้ยงหลังอีกแล้วโอ้ช่อนใหญ่อีกแล้วครับผม
เนี่ยปู
อู้ล่ะ จับ
ตาย
เห็นแต่หัวตายอีกแล้ว
อาปากกิ้วปืออยู่นี่ ใส่นี่
ไป มีแต่ใส่ซ้ำกันนะครับพี่น้อง โอ้ยแต่หันปลาตายอีก
กินเลย ปลาด้วย
ปลาเตะ
ปลาไม่อยู่ให้นี่หลายเนี่ย
น้องหัน
เสียดายเมื่อคืนเนาะ
โอ้ครับ มีแต่ใส่ ซ่อมแขนครับบอกจริงไงทั้งนั้นนะครับเนื้อร้อย สุดยอดดีเลยครับ โอ้แต่หันปลาบสดนะครับตายเบิด ยังเมื่อคืนบ่ได้มายามเนาะ ว่ามันกินแต่หัวค่ำที่ใดก่อนฝนที่ตกอ่ะ
แม่น
ว่าขันมายาม ช่วงสี่ทุ่มเนาะหลังฝนตกแล้วไหมคืออยู่ดี
แม่นแล้ว
ฝนมันตกช่วง อันทุ่มหนึ่งนะครับ หอดสามทุ่ม ฝนนะ บ่ได้ออกมายามเลยครับ
อยากปลาอะไร
อันนี้ถือดวงเบ็ดไหมเบ็ดตัวไหนดวงเบ็ดใหญ่เนี่ย ครับเสียบเหยื่อไว้ให้เขาครับ
เนี่ยเนี่ยทับเนี่ยตายไป
<laughs> เลี้ยงหลังไม้อีกครับ หลังนี้ก็ปลาตีอีกนะครับเนี่ยบอยู่อะ ปลา คูนี่นะครับ ถือเลี้ยงหลังมาเลยนี่ แต่หันบอยู่นะครับ มันก็ไปนะครับ
ต้องแง่ปูนหมูกุจุย
มีหลังนี่อีกแล้วครับเลี้ยงหลังมาเลย ปลาขึ้นมาเอานี่พอดีเต็มเนี่ย
โอ้มันมาเรียกกันมาเอานี่แม่นเบิดเลย
ยังมาเพราะว่าน้ำมันทะลักมาจากทางพุ่นเนาะ โอ้เลี้ยงหลังมาอีกแล้ว
อยู่อีกตัวบ่อยู่ดิ
ไอ้หลุด
โอ้เสียดาย
หลุดนะครับ แสดงว่ามันถือเลี้ยงหลังเลยตัว
ตายบ่ตีเงี้ยนะ
โอ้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 เขียด เงาเบิด มีแต่บักใหญ่ๆเลยครับเต็มทุกหาเขียดกับพ่อเราบาดดิ บ่หยับบ่ บ่ บ่หยับก็ได้มั้ง
ไม่ได้เกี่ยวกัน
ตรงนั้นนี่ โอ้เขียดเหลือแต่หัวนะครับ สงสัยปลาสวบนะ
พูดไปใหม่เลย
นี่ครับ
ดึงแล้วหลุดสะบัดเบ็ดสะบัดเห็นปะ
แมนแมนขั้นเบ็ดขั้นเปียกเลยตัวเนี่ย
คันเปียกเปียก
หลังนี้รุดนะครับขั้นเปียกเลย
เปียกใหม่เลย
น้ำมันไหลอย่างสั่น
จุ่มน้ำดวงเบ็ดแน่ให้จะไปอยู่
<laughs> เบอร์สิบสามนะครับดวงหน่อยนะครับ
ใส่แง่ขี้เดียนจ่อย เสียดาย
เสียไปให้เรานะครับผม นี่เยี่ยหล่อนตัวเนี่ย
เสียดายจะเสียดายจะ
ครับหลังนี้คือเก่านะครับผมบ่มีอย่างมาเก่าไกล โอ้หลังนี้เยี่ยรุดอีกนะครับสงสัยปลาสวบ
อย่างนี้
โอ้โหนี่ครับ <laughs> หวยต้นอยู่เนี่ย เขียนคว้าอยู่เนี่ย โอ้เกียบรุดตัวเนี่ย ขอหน่อยนะครับ <laughs> มันก่อหน่อยเดียว เบิ้งใส่เบิ้งตัวป่าเลย โอ้ปลาคอหน่อยเอ้าเห็นบอลหลุดจนได้ ปล่อยมันซะหน่อยพด
ไปครับ เออหลังเวทกูวินหมดเลย
เบิ้งเบิ้งกรอบจนปากฉีกนะครับพี่น้อง
ง่ายอยู่เด่น
นี่
ป่า
ปลาเถอะ เบิ้ง
เป็นเวียดกู พิการเลยวะ
จะเบิ้งปากมันฉีกเลย
อ๋อกินเงี้ยบ่ได้นะ
เออเอา
ปล่อยก็ปล่อยมันจะมาเล่น
ไว้ตัว
พอได้แต่ส่ง
ปล่อยนะครับตัวนี้ หน่อยเฮียง ไป นี่เป็นเมือกเบอร์บาท
อย่างละใส่ถุงเที่ยว ต้อง ถุงมุมสิแหละ
เอาครับเสียบ ไว้คือเอา
เอาตัวใหญ่ เอาตัวน้อย
ไม่หลังนี้ครับ อยู่ <laughs> บอยู่เลยเด้ โอ้เหลือแต่หัวให้เบิ้งนะครับหัวเขียด
โอเค
โอ้ยหลุดอีกนะครับ เบิดหรอไปเฮีย
อยู่
เบิดแล้ว
อืม
เอา มีมะเมือกคักแท้
อืม
เหี้ยเบิดก่อนนะครับพี่น้อง ไปยัง บ่เห็นเบ็ด จะว่า เบ็ดถอนติเด่น
ถอนเสียบ
เบ็ดถอนนะครับพี่น้อง
เป็นไรวะ
ไม่ปลาเขาที่ใด
น้ำเลือกดิ้น
ตัวเจ้าบ่เสียบแน่นเนาะ
สังเกตมองได้
น้ำก็ไหลนะครับ
มองได้เขาลุ่มๆมองได้เขา อย่างเลยไปไปถือไป ถือไป เอาน้ำหนีมันกัน
เบ็ดถอนนะครับ ทั้งพี่เด่น ไปหาพุ่นบ่ มาสิใหญ่แท้ เอาซะเบ็ดถอนนะครับพี่น้อง คือพ่อใหญ่แป้นเสียบบ่แน่นบุ
เดี๋ยววันนี้ดิน ผมนั่ง
นี่ตัวคันเสียบบ่แน่นนะจังซี่แหล้ว มานำหา <laughs> เด่นจนเบ็ดถอน สงสัยตัวใหญ่เติบนะครับ เจ้าเบิ้งอ่ะ ใส่มือเจ้าหรอมั้ย เอออีหยังอ่ะ ฮะ เอาแมงมุมเฮ็ดทางเด้ โอ้ใส่ปนนะครับ ใส่ป่นใส่ป่น สิไปน้ำหาใส่ระบาด
เบิ่งมันจะเป็นเขา
น้ำก็หลายนะครับ
นี่ตัวปลา
ใส่ปนอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ช่อนใส่ปน
ใส่น้ำ เนื้อปลา
กำลังพอดีนะครับ ใส่งาม มันครับคลิปนี้ แหมหนักถุง นี่นี่นี่ มันยังเนี่ย
งูตัวนี้
เอางูคือขาด
โอ้ยปูกินกันเนี่ย
<laughs> งูอะตายนะพี่น้องนี่
ปีหลังขึ้น ตลอด เนี่ยหาสอนปูน้ำก็ได้
อยู่ปะ เอาหลุดนะครับ ตึงๆบ่
ไม่อยู่
หลุดอีก โอ้หลุดเบิดนะครับพี่น้องเฉียดเหลือแต่หัว อันนี้ก็หลุดอีกนะครับนี่เหลือแต่หัวเฉียด ใกล้เบิดแล้วครับเบ็ด อันนี้ก็หลุดนะครับเหลือแต่หัวไปเนี่ย
มีว่าตาย
ฮะ
มีว่าตาย
เฉียดบ่ เหลือเป็นตัวแล้วกัน
พี่ตัวนึงใช่
ฮะ
ตายแล้วคุณ
โอ้ยตายนะครับเพิ่งตายไม่ไหม้ตัวเนี่ย
เนี่ย ผมว่าเป็นเสียดาย ว่าได้ไม่ยามเมื่อคืน
เพิ่งตายไม่ไหม้นะครับ
เมื่อคืนมาไหนเสียบเงียบ
ปลาช่อนใส่ป่นนะครับผม ที่ทำนี่ก็ เกียบเครื่องถุงนะครับ มีตัวใหญ่
สรุปเลยปะ
สุดท้ายครับ โอ้เขียด <laughs> เขียดยังอยู่ เบิดแล้ว กลับมาเบิ่งผลงานพญาแป้นนะครับผม มีตะบักใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ได้เบิ่งเอาออกมาเบิ่งดู จักตัว วางรถมาวางรถมันเหงาเบิดละปลา ถือแต่เมื่อคืน นี่เลี้ยงตามใส่เลยเตะ <laughs> กับผลงานพญาแป้นนะครับ ปลาช่อนนะครับมายามรอบเช้าเท่าเดียว ยามคืนบ่ได้มาเนาะ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะใส่โลได้อยู่ครับนี่ใหญ่เติบเลย กำโมหุ่มเลยครับเนี่ยถ้าปลารุ่นไหนนี่กำคอโมหุ่มนี่ใส่โลอย่างเดียวครับ อันนี้น่าจะประมาณเจ็ดแปดขีดเนาะสองตัวที่มันตาย
ลองลองมา
ครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ตายนะครับ ตัวใหญ่
เอาเก็บ
จักตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะครับพี่น้อง
เจ็ดแปดเก้า ถือวัดเนี่ยมาแรงเด้
เออเมื่อวานยังมือแรงอีกสามตัวมันบ่ สามหรือสองตัวเมื่อวาน
สามตัวสิบตัวพอดีจะปล่อยตัวหนึ่ง
แม่นแม่น ปล่อยอีกตัวหนึ่ง มันปลามันน้อยนะครับ
ยามมุงกูสวยแล้วแต่เว้นขึ้นแล้ว
เอาครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับผม แล้วก็กดติดตามช่องไทบ้านหนองเรือนะครับ เช้านี้ก็ถือว่ามานะครับของพ่อใหญ่แป้น เบ็ดก็ยังเสียบไว้คือเก่านะครับไว้ทะรุ่นอีกนะครับผม
หาเงี้ยปูมาใส่
แมนอยู่เดี๋ยวไปหาสอนเงียมาใส่ก่อนนะครับ ใส่เงียร้อยครับช่วงนี้น้ำมันขึ้น
ไปตัว
เน้นปลาคออย่างเดียวนะครับ บ่สั่นกันขันหาบ่ได้ก็เอาขี้เดียนมาเสียบนะครับ ยามเว้น เดี๋ยวมาลุ้นปลาตอน ตอนกลางวันนะครับผม นะครับคลิปนี้เดี๋ยวมีต่อนะครับรอติดตามไว้เลยครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ